กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมอำนาจ วิลาวัลย์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบแบ่งเขตเขตเลือกตั้งที่หนึ่งจังหวัดปราจีนบุรีพรรคภูมิใจไทย ผมขอมีส่วนร่วมในการอภิปราย ญัตติแก้ไขปัญหาราคาผลผลิตเกษตรกรรมตกต่ำนะครับ เกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในจังหวัดปราจีนบุรีที่ขึ้นทะเบียนนะครับ ห้าพันสี่สิบ รายจำนวนบ่อ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด บ่อพื้นที่ ห้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ไร่นะครับผลผลิตจากเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนสัตว์น้ำ สองหมื่นหนึ่งพัน สองร้อยสิบเอ็ด ตันนะครับมูลค่าประมาณหกร้อยหกล้านบาทต่อปีนะครับ วันนี้ผมจะขอพูดเฉพาะเรื่องกุ้งนะครับ ผลผลิตกุ้งทะเลของจังหวัดปราจีนบุรีปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ จำนวน ห้า พันสองร้อย ตันนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เดือนมกราถึงเดือนกรกฎาคม สามพันสองร้อย ตัน ราคากุ้ง ขนาดเจ็ดสิบตัวโลนะครับช่วงปี หกห้า ธันวาหกห้า ถึงมีคหกหกนะครับราคาอยู่ที่สองร้อย ถึงสองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับ ตอนนี้นะครับ เห็นได้ว่าราคากุ้งตกต่ำลงมามากนะครับ ช่วงนี้นะครับ ราคาณปัจจุบันตอนนี้กุ้ง จะขายเหมานะครับเจ็ดสิบตัวถึงหนึ่งร้อยยี่สิบตัวโลเนี่ย จะตกอยู่ราคาแปดสิบบาทราคาเดียวเลยนะครับ เอ่อจะดูจากตารางแล้วจะเห็นได้ว่าราคากุ้ง ขนาดเจ็ดสิบตัวโลนะครับจะตกลงมาก มาเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากสองร้อย เหลือหนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาทต่อกิโลกรัม สวนกับต้นทุนที่ขึ้นที่เพิ่มขึ้นอย่างที่ท่านผู้อภิปรายหลายๆท่านได้พูดถึงนะครับไม่ว่าเป็นราคาอาหารราคาโปรตีนนะครับราคา กระแสไฟฟ้าราคาค่าน้ำมันที่สูงขึ้น สวนทางกับราคากุ้งที่ตกต่ำลงนะครับ ผมคิดว่าทางรัฐบาลต้องเร่งศึกษาหาแนวทางแก้ไขปัญหาราคา ดังกล่าวโดยเร่งด่วน เมื่อรัฐบาลชุดที่ยี่สิบห้านะครับ คือชุดที่แล้วนะครับเราได้มีคณะกรรมาธิการ แก้ไขปัญหาราคาผลผลิตเกษตรกรรมประจำรัฐสภา โดยท่านณัฐประเสริฐสุวรรณนะครับ ได้เป็นประธาน แล้วก็ พวกเรานะครับ ได้แก้ไขปัญหาราคาผลเกษตรกรรมหลายตัวนะครับถึงจะไม่ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ได้มีการแก้ปัญหาโดยเร่งด่วนและทันท่วงทีนะครับจึงอยากฝากท่านประธาน ไปถึงท่านนายกรัฐมนตรี ซึ่งคณะรัฐมนตรีได้ช่วยเร่งรัดผลักดันจัดตั้งคณะกรรมาธิการเพื่อมาดูแลผลผลิตเกษตรกรรมเหล่านี้นะครับจะได้มี ผู้ที่ดูแลโดยตรงนะครับโดยคณะกรรมาธิการตัวนี้มันมีมันมีอยู่แล้วในกรรมาธิการสามัญนะครับก็อยากให้ท่าน ได้เร่งรัดแต่งตั้งขึ้นมานะครับ ดูจะขอตารางนะครับขอตาราง สัตว์น้ำ ห้องสวนครับขอตารางที่สองนะครับตารางที่สองฮะ ครับ ตามตารางที่ผมนำเสนอเนี่ยผมจะเห็นได้ว่าการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในจังหวัดปราจีนบุรี มีมูลค่าสูงถึง หกหมื่นหกพัน ห้าสิบห้า ตันนะครับมูลค่าโดยรวมนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด ล้านบาทต่อปีนะครับอันนี้ คือผลผลิตทั้งหมดนะครับ ในสัตว์น้ำในจังหวัดปราจีนบุรี ถ้าเราจะคิดเฉพาะกุ้งอย่างเดียวก็ประมาณ ห้าพันสองร้อย ตันต่อปีนะครับมูลค่ารวมนะครับประมาณหกร้อยหกล้านบาทต่อปีอันนี้จะเห็นว่า มีมูลค่าเป็นอันดับต้นๆของประเทศนะครับ ผมจึงจาก บอกท่านประธานไปถึงท่านคณะรัฐมนตรีนะครับโดยเฉพาะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านต้องรีบช่วยผลักดันนะครับก่อนที่ พี่น้อง ชาวนากุ้งนะครับผู้เพาะเลี้ยงกุ้ง ในจังหวัดและทั่วประเทศเนี่ยจะทนไม่ไหวนะครับแล้วปิดบ่อไป การที่ปิดบ่อเนี่ยมันไม่ได้เป็นปัญหาเฉพาะ เจ้าของบ่อกุ้งนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นจะเกิดขึ้นกับแพปลาแพกุ้งจะขาด สินค้านำส่งนะครับคนงานผู้เลี้ยงกุ้งคนงานจับกุ้งคนงานคัดกุ้งจะต้องตกงานนะครับ อันเนี้ย ผมคิดคร่าวๆก็จะมีผู้ได้รับผลกระทบเนี่ย ไม่น้อยกว่าหมื่นเป็นหมื่นคนครับในจังหวัดปราจีนบุรีโดยเฉพาะ ผู้เลี้ยงกุ้งผู้คัดกุ้งในแพปลาในแพกุ้งนะครับและก็ผู้จับกุ้งตามบ่อนะครับอันเนี้ย จะได้รับผลกระทบหมดเลยนะครับเพราะว่า ถ้าเกิด บ่อกุ้งปิดบ่อลงไปนะครับก็ฝากท่านประธานได้ประสานไปยังหน่วยงานที่มีส่วนข้อง ได้เห็นความสำคัญแล้วก็ช่วยแก้ไขปัญหานี้โดยเร่งด่วนนะครับกับคุณครับ
ขอบคุณครับ ท่านสมาชิกครับจากที่ทางท่านณัฐวุฒิได้หารือนะครับว่าเราจะเปลี่ยนสัดส่วนเป็นหนึ่งต่อสามนะครับก็ผมดูรายชื่อล่าสุดแล้วก็เห็นสมควรเป็นอย่างนั้นครับทางฝ่ายรัฐบาลติดใจไหมครับถ้าเราปรับเป็นหนึ่งต่อสาม ครับ